สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด นิพิฏฐ์พลังประชารัฐเชื่อพิธาน่าจะรอดปมหุ้นสื่อ 10 พฤษภาคม 2566 นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุข้อความตอนหนึ่ง ถึงกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ถูกฟ้องร้องปมหุ้นสื่อดังนี้ นี่อ่านข่าวคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล เรื่องถือหุ้นสื่อ ผมไม่ได้ตามรายละเอียด เพียงจับประเด็นได้ แต่คิดว่าคุณพิธาน่าจะรอดในเรื่องนี้ ใครอยากรู้รายละเอียดไปอ่านคำพิพากษาคดีแดงที่ลตสสข.จุดที่ 24/2566 ลงวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ระหว่างนายชันชัย อิสระเสนารักษ์ ผู้ร้อง ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดนครนายก ผู้คัดค้าน ก็พอจะมีประเด็นให้คิดต่อไป ได้ ผมไม่ค่อยชอบคุณพิธาเท่าไหร่หรอก ถ้าจะว่าไปน่ะ ก็แค่พูดเก่ง หน้าตาหล่อส่วนการทำงานการเมืองผมว่าเกินครึ่งที่พูดน่ะทำไม่ได้หรอก แต่เรื่องกฎหมายนี่น่ะ มันไม่มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล มันมีเพียงการอำนวยความยุติธรรมอย่างเสมอภาคเท่ากันเอง ผมตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่ากระบวนการยุติธรรมในยุคนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ครั้งหนึ่งนายกทำกับข้าวออกทีวียังโดนปลดได้เลย คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ออกความเห็นก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าพูดเก่งหน้าตาหล่อส่วนการทำงานการเมืองผมว่าเกินครึ่งที่พูดน่ะทำไม่ได้หรอก พี่พูดถึงคุณพิธาหรือว่าอภิสิทธิ์ครับ ผมน่ะสับสนนิดหน่อยคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แต่ผมน่ะไม่เชื่อกระบวนการยุติธรรมของไทยยุคนี้ครับคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเห็นพรรคเก่าแก่ต่างคนต่างแยกย้ายหนีกันเยาะน่ะช่วยตอบหน่อยครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแล้วคุณน่ะเก่งนักหรือ ที่พูดน่ะอย่างคุณน่ะไม่ครึ่งเขาหรอกคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้ารอดมาน่ะรวมไทยสร้างชาติน่าจะมีหนาวความคืบหน้าล่าสุดวิษณุแจงปมทักษิณพร้อมกลับมารับโทษชี้คดีไหนถึงที่สุดแล้วต้องเข้าคุกเลยระบุเรื่องควบคุมตัวนอกเรือนจำแค่นโยบาย 9 พฤษภาคม 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีทวิตข้อความขออนุญาตกลับประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมและพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายนั้น จะต้องกลับมารับโทษตามกฎหมายหรือไม่ว่าเท่าที่ตนจำได้คดีของคุณทักษิณมีอยู่3ประเภทคือ 1. คดีที่ศาลตัดสินแล้วและ คุณทักษิณไม่ได้มารับโทษ 2. คดีที่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน 3. คดีที่ศาลตัดสินแล้วว่าคุณทักษิณไม่มีความผิดดังนั้น ต้องดูว่าคดีของคุณทักษิณเข้าข่ายประเภทใดแล้วต้องดำเนินการไปตามคดีประเภทนั้นๆเมื่อถามว่าคดีที่ศาลตัดสินให้จำคุกแล้วนั้นคุณทักษิณสามารถยื่นขอประกันตัวได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าก็ต้องติดคุกจะไปยื่นขอประกันตัวไม่ได้จึงต้องรับโทษอย่างเดียวเหมือนกับที่ไปฟังคำพิพากษาและศาลตัดสินพอศาลตัดสินก็ไม่ต้องประกันแล้วเพราะถือว่าคดีถึงที่สุดจากนั้นต้องเข้าสู่การควบคุมตัวของทางราชการ อย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนที่แล้วเคยให้ข่าวว่ามีแนวคิดให้ควบคุมตัวนักโทษที่ไหนก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นที่เรือนจำโดยประกาศให้เสมือนเป็นเรือนจำซึ่งเรื่องนี้เป็นแค่นโยบายยังไม่มีการดำเนินการอะไร ผู้ต้องโทษจึงต้องเข้าสู่สถานควบคุมของทางราชการ ควบคุมตัวที่บ้านไม่ได้ผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อคุณทักษิณกลับเข้าประเทศแล้วจะมีกระบวนการทางกฎหมายใดที่เอื้อต่อคุณทักษิณหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าตนไม่รู้มาถามอะไรที่ตนขอให้ไปถามที่ทนายของคุณทักษิณ ความคืบหน้าล่าสุดผู้สมัครสสพรรคประยุทธ์รื้อป้ายหาเสียงทิ้งหลังเจอเบี้ยวเงินหาเสียงซัดโดนหลอกให้มาสมัคร 9 พฤษภาคม 2566 กรณีที่นายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติอดีตสส11 สมัย นำตัวแทนผู้สมัครสสสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติกว่า 50 เขต ร่วมแถลงข่าวแถลงความไม่พอใจ พรรคไม่ดำเนินการตามสัญญา ในเรื่องของการใช้จ่ายดำเนินการในเรื่องของการหาเสียงดังที่รายงานไปแล้วนั้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานสาขาพรรครวมไทยสร้างชาติเขต 2 ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว นายสุทธิรักษ์วันเพ็ญผู้สมัครสสเขต 2 จังหวัดสระแก้ว ได้ให้คนงานเข้าไปปลดป้ายหาเสียงของตัวเองลงทั้งหมดโดยเริ่มจากป้ายหาเสียงที่ติดบริเวณรถกระบะสำหรับบรรทุกเครื่องขยายเสียงออกโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตพื้นที่รวมทั้งปลดป้ายที่ทำการพรรคซึ่งเป็นป้ายไวนิลขนาดกลางและขนาดใหญ่ออกด้วยเช่นกัน นายสุทธิรักษ์กล่าวว่า สาเหตุที่ต้องปลดป้ายหาเสียงและป้ายที่ทำการพรรคออก เนื่องจากถูกหลอกให้ลงสมัครสสในนามพรรค โดยไม่ได้รับการดูแลและสนับสนุนทางการเงินจากทางพรรคเลย ตอนติดต่อให้ไปสมัครบอกว่าจะมีการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นงวดงวดจนมีการเลือกตั้ง ทางผู้สมัครจึงได้ทำป้ายหาเสียงและลุยหาเสียงเพื่อให้พรรคและตนเองได้คะแนนเสียงแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาทางพรรคได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายเพียงครั้งเดียว หลังจากนั้น ก็ไม่ได้ช่วยเหลือ ผมออกค่าใช้จ่ายไปก่อนหลายแสน ตอนนี้น่ะเป็นหนี้อยู่ ก่อนหน้านี้ได้รวมตัวกันจำนวนหลายร้อยเขต ทวงถามพรรคให้ดำเนินการแก้ไขในเรื่องนี้ แต่เมื่อครบกำหนดเส้นตายที่แจ้งไว้ พรรคยังคงนิ่งเฉย จึงดำเนินการปลดป้ายดังกล่าวเช่นเดียวกันกับจังหวัดอื่นๆ กรณีนี้เหมือนเป็นการเอามาฆ่าทางการเมือง ความคืบหน้าล่าสุด ตาวัย 79 ปี ปีนเสาสัญญาณลั่นไม่เอาเผด็จการ ซื้อตั๋วมุ่งกรุงเทพมหานครขอเจออุ๊งอิ๊ง หนุนนั่งนายกรัฐมนตรี เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 8 พฤษภาคม บริเวณเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน อำเภอเมืองสุโขทัย ติดที่ว่าการอำเภอเมืองสุโขทัย มีตาขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณสูงกว่า 3 ชั้น จากนั้นใช้โทรโข่งประกาศเรียกร้องประชาธิปไตย จนชาวบ้านที่พบเห็นได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยให้มาช่วยกันเจรจาให้ลุงลงมาพูดคุยกันที่ด้านล่าง และหลังจากการเจรจาผ่านไปประมาณ 30 นาที ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดและด้านบนไม่มีน้ำดื่ม ทำให้ตาคนดังกล่าว เริ่มมีอาการอ่อนเพลียและอิดโรย ไม่สามารถลงมาได้ ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางแก้วต้องปีนขึ้นไป นำน้ำให้ดื่มและช่วยประคองกันลงมา จากการสอบถามทราบชื่อ คือนายทองอายุ 79 ปี ชาวสุโขทัย เจ้าหน้าที่ได้พาตัวตาทองไปพักผ่อนในห้องปรับอากาศที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมือง เพื่อคลายร้อนและจัดหาน้ำดื่มให้ เนื่องจากเกรงว่าตานั้นจะเป็นฮิสโตรก หลังจากตาทองพักหายร้อนแล้ว ตาทองบอกว่าที่มาปีนเสาส่งสัญญาณในครั้งนี้ เพราะอยากจะเรียกร้องประชาธิปไตย อยากให้ประชาชนเลือกฝ่ายประชาธิปไตย อย่าไปเลือกเผด็จการ สนับสนุนให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะเป็นผู้หญิงยิงเรือ ผู้ชายพายเรือยังไงน่ะ ก็แพ้ผู้หญิงยิงเรือ ในวันนี้ตนเองนั้นได้ซื้อตั๋วรถทัวร์เพื่อที่จะเดินทางไปที่กรุงเทพ โดยจะขึ้นรถทัวร์บขส.ไปกรุงเทพในเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 8 พฤษภาคม และจะเดินทางต่อไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อจะขอเจออุ๊งอิ๊ง อยากให้อุ๊งอิ๊งหรือทีมพรรคเพื่อไทย มาพบกับตนเองหน่อย ในวันพรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกาที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จากนั้นตาทองได้เดินออกไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คู่ชีพ ไปยังสถานีขนส่งสุโขทัยเพื่อจะรอขึ้นรถในคืนนี้ โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยบางแก้ว ขับรถตามไปส่ง ความคืบหน้าล่าสุด ผู้พิการทางสายตาร้องเลือกตั้งเจ้าหน้าที่กาให้ แถมผิดพรรคหย่อนลงหีบไปแล้ว 7 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าว่าพบปัญหาหลายจังหวัดในหลายหน่วยเลือกตั้ง ทั้งการเขียนเขตเลือกตั้งและรหัสหน้าซองผิด รายชื่อผู้สมัครสสตกหล่น โดยใน Facebook กลุ่มชุมชนคนรักลำลูกกา มีผู้พิการทางสายตาเข้ามาแจ้งปัญหาการเลือกตั้งล่วงหน้าว่า วันนี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่วัดหวานบุญ คลอง 6 เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยแย่มาก ไม่ให้ตนพาแฟนเข้าไปกากบาท จากที่เคยเลือกตั้งที่ผ่านมา เคยให้แฟนพาเข้าไปกากบาทให้ตลอด แต่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนี้เป็นคนเข้าไปกากบาทให้ โดยไม่ให้จับใบลงคะแนนว่ากาถูกเลขไหม เพราะเขานั้นจะมีกระดาษที่มีอักษรเบล ซึ่งเจ้าหน้าที่นำกระดาษอักษรเบลเข้าไปด้วย แต่ไม่ให้ผมจับดูเลยว่าเขากามันตรงกับเบอร์ที่ผมจะเลือกไหม และกาบัตรเลือกตั้งเลือกพรรคให้ผมผิดอีก แล้วพับลงซองเอง ผมมีหน้าที่แค่หย่อนลงกล่อง สรุปพรรคที่ผมจะเลือกก็ไม่ได้คะแนนจากผม